สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศมาเลเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า ญินตามติด สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อจู่ๆพวกเธอถูกวิญญาณลึกลับตามมาเล่นงาน ทางเดียวที่จะรอดได้ คือต้องหาต้นตอของเรื่องนี้ให้เจอ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับลิน ทนายสาวฝีปากกล้า ที่เพิ่งจะว่าความชนะไปหมาดๆ เธอเป็นคนจริงจังกับทุกสิ่ง นั่นจึงทำให้หน้าที่การงานของเธอ เติบโตไปในทางที่ดี แต่ยังไงก็ตาม ลินก็มีปัญหาที่ต้องจัดการนะครับ นั่นคืออาการป่วยของแม่เธอที่กำลังเป็นอยู่ และตอนนี้เธอกำลังเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ มุ่งหน้าไปยังบ้านพักคนชราที่อยู่ต่างเมือง ซึ่งเป็นที่อยู่ของแม่เธอนะครับแต่ในระหว่างทางเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าที่กลางถนน มันเหมือนจะมีใครบางคนได้นั่งอยู่ เธอเบรกรถจนสุดแรง จนรถของเธอเกือบเสียหลักลงข้างทาง จากนั้นเธอก็รีบลงไปดู แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่เลย เธอที่รู้สึกแปลกๆจึงรีบกลับมาขึ้นรถ และก็ตามสเต็ปหนังผี อยู่ดีๆรถก็สตาร์ทไม่ติด แต่ในตอนนั้นก็มีรถได้ขับผ่านมาพอดีชายที่เป็นคนขับจึงอาสามาดูให้ นั่นจึงทำให้รถของเธอสตาร์ทได้ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ชายคนนั้นก็มีท่าทีแปลกๆนะครับ เขาหยุดชะงัก เหมือนกับเห็นอะไรบางอย่าง ลินที่นั่งอยู่ในรถเธอก็งง ว่าเขาน่ะเป็นอะไร หนังจึงเผยให้เราเห็นว่า ในตอนนั้น เขามองไปเห็นผีตนหนึ่ง ที่มาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้านะครับ เขาที่เห็นจึงรีบกลับไปขึ้นรถทันที จนเวลาผ่านไปสักพักลินก็ได้เดินทางมาถึง ซึ่งเธอก็บังเอิญได้พบกับฮาฟิส เพื่อนรุ่นเดียวกันที่เป็นอุสตาดทั้งสองทักทายกันด้วยความคิดถึง แต่ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับ เหมือนว่าฮาฟิสจะมีสีหน้าไม่ค่อยดี เขามองไปที่เบาะหลังไม่หยุด เหมือนกับว่าจะเห็นอะไรบางอย่าง และสุดท้ายลินก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมาย นั่นคือบ้านพักคนชรา แต่พอมาถึงเธอก็ต้องรีบเข้าไปหาแม่ เนื่องจากตอนนี้อาการของแม่ไม่ค่อยดี โมนาเพื่อนสนิทก็บอกว่า ป้าลังเป็นแบบนี้มาสี่เดือนแล้วเธอไม่ยอมทานอาหารเอาแต่ยืนจ้องขี้เกียจแล้วทำท่าจะหยิบมากิน ทุกคนจึงรีบนำตัวของเธอมาพักแต่สิ่งแรกที่แม่ได้ทักกับลิน คือแม่ถามว่าพาใครมาด้วย เขายืนอยู่ตรงประตูทางเข้า เธอพูดพร้อมกับชี้มือออกไป ทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับขนดากลุกเลยนะครับลินจึงรีบพูดตัดบทว่าเธอนำมาคนเดียวไม่มีใครมากับเธอหรอกแต่แม่ก็ยืนยัน ว่าคนคนนั้นใส่ชุดสีดำผมยาวตกพื้นและพูดยังไม่ทันจะขาดคำ แม่ก็มีอาการแปลกๆเหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้ พนักงานจึงรีบหายาสลบมาฉีดให้ นั่นจึงทำให้ทุกอย่างสงบลง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลินก็ไม่อยากให้แม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับเธอแจ้งกับโมนา ว่าเธอจะขอย้ายแม่ไปอยู่ด้วย ทางด้านโมนาก็ไม่ว่าอะไร แต่เธอก็บอกว่ารอให้คุณหมออนุญาตก่อน พอพูดจบ พนักงานก็ได้พาคุณหมออาซิมมาที่ห้องนะครับซึ่งเขาได้ตรวจดูอาการของแม่ แล้วก็จดอะไรบางอย่างลงไปในกระดาษ ลินที่เห็นแล้วว่า คุณหมอน่าจะไม่อนุญาตให้แม่ของเธอย้ายแน่ เธอก็พูดไปตามความประสงค์ว่าเธอต้องการจะพาแม่ไปรักษาที่อื่น และถ้าแม่ยังอยู่ที่นี่ เธอก็ไม่สะดวกเดินทางมาแต่พอคุณหมอได้ยิน เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับเขาเดินออกไปอย่างหน้าตาเฉย และกลางดึกในคืนเดียวกัน เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อลินเห็นว่าแม่ได้หายตัวไป เธอที่เดินตาม ก็พบว่าแม่ยืนหันหน้าเข้าไปในป่า พร้อมกับพูดประโยคเดิมซ้ำๆว่า ฉันจะไปอยู่ด้วย ลินที่ได้ยินเธอก็งงนะครับว่าแม่เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร เธอที่เห็นท่าว่าจะไม่ดีจึงจะรีบพาแม่กลับเข้าไปข้างใน แต่แม่ก็ไม่ยอม จนหมออาซิมต้องเข้ามาช่วย และในคืนวันนั้นลินกับหมออาซิมก็ได้คุยกันแบบส่วนตัวนะครับ หมออาซิมก็บอกว่าไม่อนุญาตให้แม่ของเธอย้ายได้ เนื่องจากแม่ของเธอมีอาการผิดปกติทางสมองแต่ยังไม่ถึงขั้นบ้าควรรักษาตัวอยู่ที่นี่ดีกว่า แต่ลินก็ยืนยันนะครับว่าเธออยากย้ายแม่ออกไปจริงๆและอาการที่แม่เป็นเมื่อกี้นี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าแม่เห็นอะไร เธออาจจะมองเห็นสิ่งที่ทุกคนมองไม่เห็น พอพูดจบลินก็ได้เดินออกไป แต่ในระหว่างที่เธอจะกลับห้อง เธอก็ได้พบกับวิญญาณตนหนึ่ง ที่แอบมองเธออยู่ตรงบันไดนะครับเธอที่รู้สึกไม่ค่อยดีจึงรีบกลับไปหาหมออาซิม เพื่อจะแจ้งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ในตอนนี้เธอยืนยันว่าแม่ไม่ได้มีอาการผิดปกติทางสมองแต่มีบางสิ่งบางอย่าง ได้ตามมาเล่นงานครอบครัวของเธอ และเธอก็ไม่ได้พูดมั่วๆนะครับคือในอดีตครอบครัวของเธอถูกยินเล่นงานตั้งแต่รุ่นคุณยายจนมาถึงคุณแม่ แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับหมออาซิมเป็นหมอสมัยใหม่ เขาจึงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ วันต่อมา ลินก็ได้เดินทางไปที่บ้านของเธอ ซึ่งเป็นบ้านตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วสภาพของบ้านจึงทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ขณะที่เธอเดินอยู่ข้างใน จู่ๆเธอก็เห็นว่ามีเงาของใครบางคน ได้มาปรากฏตัวนะครับแล้วเงานั้นก็พุ่งเข้ามาหาเธอ เธอที่ตกใจก็รีบวิ่งหนีออกมา และเธอก็บังเอิญ ได้พบกับฮาฟิตที่มาหาพอดี เธอจึงเล่าสิ่งที่เจอให้กับเขาฟัง รวมไปถึงอาการของแม่ที่ดูแปลกๆเขาที่ได้ยินก็มีสีหน้าเป็นกังวล แล้วเขาก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ฟัง เขาบอกว่าตอนที่เธอกลับมา เขาเห็นวิญญาณตนหนึ่งได้มากับเธอด้วย และเหมือนว่าเขาจะรู้ ว่าไม่มีทางที่จะหนีสิ่งพวกนี้ได้ จนกว่าจะจัดการกับมัน ต่อมา ลินก็ได้ไปหาแม่ เพื่อที่จะชวนแม่ออกไปจากที่นี่ด้วยกัน ทางด้านแม่ก็รับปากนะครับแต่มีข้อแม้อยู่ว่าเพื่อนที่มากับลินต้องกลับด้วย พอพูดจบแม่ก็ชี้มือเข้าไปในป่า และจู่ๆก็มีลม ได้พัดกระแทกเข้าไปที่ใบหน้าของลินอย่างแรง พอถึงตอนค่ำ ฮาฟิดก็ได้มาปรึกษากับพ่อเกี่ยวกับวิธีกำจัดยิน พ่อของเขาก็บอกนะครับว่ามีหลายคนพยายามทำเรื่องนี้สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ส่วนใครที่ถูกยินตาม นั่นคือชะตากรรมของพวกเขา ฮาฟิดก็บอกไปตามตรง ว่าเขาต้องการจะไปช่วยเหลือครอบครัวของริน เพื่อให้หลุดพ้นจากสิ่งพวกนี้ทางด้านพ่อก็เห็นด้วยนะครับกลางดึกในคืนเดียวกัน โมนาที่ทนไม่ไหว เธอก็ได้ไปถามกับหมออาซิม ว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนกับเธอบ้างไหม เธอรู้สึกว่าที่นี่ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล แต่หมออาซิมก็บอกนะครับว่าเรื่องพรรค์นั้นไม่มีอยู่จริงหรอกและเธอก็ไม่ต้องแต่งเรื่องช่วยรินเพื่อที่รินจะได้ย้ายแม่ออกไป แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืน เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อลินเห็นว่ามียินตนหนึ่ง ได้มาปรากฏตัวให้เธอเห็น ดวงตาของมันแดงก่ำพร้อมกับร่ายรำด้วยท่าทางน่าขนลุกแต่จู่ๆลินก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝันนะครับแต่ขณะนี้เอง เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ดังอยู่ใต้เตียง ด้วยความสงสัย เธอจึงตัดสินใจก้มลงไปดูก็ไม่เจออะไร แต่พอเธอลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละเธอก็เห็นว่ามียินตนหนึ่ง ได้มานั่งจ้องเธออยู่บนเตียง เธอที่ตกใจจึงรีบวิ่งออกมาข้างนอกและก็บังเอิญได้พบกับโมนาที่เข้ามาพอดี พอถึงตอนเช้า อาการของแม่ก็เริ่มแย่ลงนะครับเธอตาขวางไม่เป็นตัวของตัวเอง จนพนักงานไม่กล้าเข้าไปใกล้ ขณะเดียวกัน ลินก็ได้เข้ามาในห้อง แทนที่แม่จะดีใจที่ลูกมาหาแต่แม่กลับถามว่าแกพาใครมาด้วย ทางด้านลินก็ปฏิเสธเธอบอกว่าเธอมาคนเดียวแต่แม่ก็ไม่เชื่อนะครับจนฮาฟิดได้เดินเข้ามา พร้อมกับร่ายมนต์คาถาใส่ตัวของแม่เธอกรีดร้องอย่างสุดเสียง และพยายามไล่ให้เขาออกไป แต่ฮาฟิดก็ยังมีสมาธิดี เขาท่องบทสวดไปเรื่อยๆซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ชั้นบนมีเสียงได้ดังขึ้น พนักงานจึงรีบวิ่งไปดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออึ้งมากๆเมื่อเธอเห็นว่าในห้องนั้น มันมีคนสวมชุดขาว ได้ยืนล้อมเพื่อนของเธอเอาไว้ แต่พอฮาฟิซทำพิธีได้สำเร็จทุกอย่างก็จบลง พอถึงตอนค่ำ ฮาฟิซก็ได้เอาน้ำมนต์ให้กับลิน โดยเขาบอกว่า ให้แม่ของเธอดื่มทุกวัน เนื่องจากจะช่วยขับปีศาจได้ และในคืนเดียวกัน ลินเธอก็ไม่สนแล้วเธอจะพาแม่ออกไปจากที่นี่ แต่หมออาซิมก็ได้เข้ามาห้ามเหมือนเดิมนะครับเขาบอกว่าไม่อนุญาตให้ย้ายคนป่วยไปไหน เพราะอาการของผู้ป่วยยังไม่คงที่ ลินก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าจะเกิดขึ้นเธอจะรับผิดชอบเองเธอก็ขับรถออกไปนะครับแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆแม่ก็มีอาการผะอืดผะอม ลินจึงรีบจอดรถที่ข้างทาง แล้วก็พาแม่ลงไปอ้วกแต่พอเธอจะเดินกลับไป เธอก็มองไปเห็นว่าแม่ได้นั่งอยู่ในรถเธอที่เห็นก็รีบกลับไปมองดูทันที ซึ่งก็พบว่าตอนนั้นเธออยู่คนเดียว และด้วยความที่มันดึกลินก็ยังไม่ได้พาแม่กลับกัวลาลัมเปอร์นะครับเธอแวะมาหาโมนาที่บ้านเพื่อจะขอค้างที่นี่ ทางด้านโมนาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน โมนาก็ได้มาแจ้งกับลิน ว่าเห็นประตูหน้าบ้านเปิดและป้าลังก็หายตัวไป ลินที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี เธอจึงรีบไปหาฮาฟีดและเธอก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับเขาฟัง จากนั้นเธอก็พาเขาไปที่บ้านหลังเดิม และจู่ๆฮาฟิดก็สัมผัสได้ว่าที่นี่มันมีบางอย่างแปลกๆเขาจึงท่องคาถาทำพิธี จนสุดท้ายก็ได้พบกับแม่ของลิน ที่ถูกสิงร่างไปแล้ว ยินตนนั้นมันหัวเราะฮาฟิดจึงได้เอาเครื่องรางบางอย่าง หว่านใส่ที่ตัวของมันนะครับซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่หมออาซิมและโมนามาถึง โมนารีบวิ่งเข้าไปหาลิน ส่วนหมออาซิมยืนดูอยู่ไกลๆ และยังไม่ทันจะถึงไหน ยินที่สิงร่างของแม่ก็ได้ถอยออกไป แต่มันก็มาเข้าสิงลินแทน ฮาฟิดก็พยายามทำพิธีไล่อีกครั้ง และเขาก็ทำสำเร็จ พอลินมีสติกลับคืนมา เธอก็รีบเข้าไปดูอาการของแม่ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันนะครับเพราะแม่ของเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว เหตุการณ์นี้ ก็ทำให้เธอเสียใจมากๆหลังจากเสร็จงานศพลินก็จะเดินทางกลับกัวลาลัมเปอร์แต่จู่ๆรถของเธอดันไปดับที่กลางป่า แถมตอนนั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่าง ได้วิ่งอยู่บนหลังคานะครับ ลินก็รู้ทันที ว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบลง และพอเธอมองไปดูที่เบาะหลัง สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบช็อก เมื่อเธอเห็นว่ามียินตนหนึ่ง กำลังนั่งจ้องหน้าเธออยู่ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ฮาฟิดได้รับแจ้ง ว่ามีคนเห็นรถของลินจอดอยู่ที่ข้างทาง แต่ฮาฟิดก็ยังไม่ได้ตามไป เนื่องจากตอนนั้นเขาสัมผัสได้ว่ามีใครบางคน ได้จ้องมองเขามาจากในป่า เขาจึงตามไปดู และสุดท้ายเขาก็ได้พบกับหมออาซิม ที่ยืนอยู่ในพุ่มไม้ ฮาฟิดก็ไม่รอช้านะครับเขาร่ายมนต์คาถาจัดการกับหมออาซิมทันที โมนาที่มาเห็นเธอก็งง ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น หนังจึงเฉลยให้เรารู้ว่า สาเหตุที่ฮาฟิตจัดการกับหมออาซิม คือแท้ที่จริงแล้ว หมออาซิมเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เขาเล่นงานครอบครัวของลิน เนื่องจากเขาแค้นที่เธอบอกเลิกกับเขา เขามีวิชาแก่งกล้า สามารถเรียกยินมาได้ทุกเมื่อ และตอนนี้เขาก็ได้เรียกให้ยินมาสิงร่างของโมนา เพื่อที่จะให้มันมาช่วยเขานะครับ แต่มันก็สู้ฮาฟิตไม่ได้ และในตอนนี้เอง หมออาซิมก็ได้ใช้โอกาสที่ฮาฟิตเผลอพุ่งเข้ามาเล่นงานเขา แต่โชคดีที่โมนาได้มาช่วยเอาไว้ เธอเอาไม้ฟาดเขาจนหัวแตก พร้อมกับถามว่าลินนั้นอยู่ที่ไหน แต่มันก็ไม่ตอบนะครับ และมันก็เลือกที่จะปิดชีวิตของเขา เพื่อไม่ให้ใครรู้ที่อยู่ของลิน แต่สุดท้ายพวกเขาก็ตามหาจนเจอ ลินถูกสิงร่างอยู่ในป่า และยินตนนั้นก็ปรากฏตัวอยู่ที่ข้างหลังของเธอ งานนี้พ่อของฮาฟิตก็ได้มาช่วยนะครับ เขาพยายามไล่มัน แต่ดูเหมือนมันจะไม่กลัว มันต่อปากต่อคำกับเขา จนเขานั้นทนไม่ไหว เขาขอพรจากอัลเลาะห์ผู้ที่นับถือ โดยเขาบอกว่าขอยกเลิกข้อตกลงของยินตนนี้ทั้งหมด ไม่ให้เข้ามายุ่งกับครอบครัวนี้อีก และดูเหมือนว่าจะได้ผลนะครับ ยินมันได้ออกจากร่างของลินไป แต่เรื่องก็ยังไม่จบง่ายๆ พอลินฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นว่ามีชายชุดดำคนหนึ่ง ซึ่งผมขอเดาว่า นี่น่าจะเป็นยินตัวใหม่ ที่จะตามเล่นงานพวกเขา และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังมีทั้งความหลอน ฉากจัมป์สแกร์ ฉากหลอกผีที่ดูน่ากลัว ซึ่งโดยภาพรวมแล้ว หนังเรื่องนี้ คอหนังผีห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ